สวัสดีค่ะ พบกับช่องใบข้าวนิชาดาอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาแกะพัสดุกันนะคะ เป็นพัสดุที่กล่องใหญ่มากเห็นไหมคะน้องใบข้าวอยู่ข้างหลัง จ้าอา ไปเริ่มกันเลยนะคะ นี่นะคะ กล่องก็ประมาณเท่านี้เลยนะคะ ส่งมาจากบริษัทเซ็นทรัลฟู้ดรีเทลจำกัดนะคะ นี่เลยนะคะ แกะกันเลยนะคะ เพราะว่าเราก็ตัดกันมาแล้วนะคะ นี่ค่ะ เราก็แกะกันมาแล้วนะคะ ข้างในเป็นอะไรดูเลยนะคะ อันดับแรกก็จะเป็นตัวนี้เลยนะคะ เป็นใบโบชัวนะคะ ก็คือ กระเป๋านะคะ เป็นกระเป๋า เป็นกระเป๋าผ้าใส่รถเข็นนะคะ นี่นะคะ เป็นประมาณนี้เลยนะคะ เราก็มาดูนี่กันเลยนะคะ ถ้าคลิปยาวไปก็เดี๋ยวจะตัดนะคะ คลิปยาวไปก็จะเร่งความเร็วอะไรอย่างนี้นะคะ มันแกะยากมาก นะคะ เราต้องแกะดูก่อนนะคะ แป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวมาแกะเสร็จแล้วจะมาถ่าย นี่นะคะ เราก็แกะมาได้แล้วก็เป็นอย่างนี้นะคะ เอาไว้ห้อยกับรถเข็นนะคะ อะไรอย่างนี้นะคะ ก็เป็นของท็อปอะไรอย่างนี้นะคะ นี่นะคะ เป็นกระเป๋าอย่างนี้เลยนะคะ นี่นะคะ มี3สีนะคะ มีสีส้มค่ะ อันดับแรก อันดับที่2ก็เป็น สีนี้ สีดอก เขียวขี้ม้านะคะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็สีที่3ก็จะเป็นสีฟ้านะคะ เป็นของท็อปมาร์เก็ตนะคะที่เขาส่งมาให้ ค่ะ วันนี้ก็ไปแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้กับช่องใบข้าวนิชาดาด้วยนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบายหน่อยเร็วๆเข้า บ๊ายบาย